New Bike Day เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน โดยเอี่ยวศิวภาคเจียนวนาลี
ขอต้อนรับเข้าสู่ New Bike Day ครับ ผมเอียวเสือภาคครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้ดูสารคดีอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Slow Cycling นะครับ ของช่อง GCN Plus นะครับ ก็เป็นบริการ เป็นเหมือนบริการดูเนื้อหาแบบพิเศษจาก บริษัทสื่อจักรยานที่ชื่อว่า Global Cycling Network นะครับ จริงๆแล้วผมแนะนำสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จัก แต่ว่าถ้าเกิดคนที่เป็นนักปั่นจ๋าๆอยู่แล้วจะรู้จัก GCN อยู่แล้วนะครับ รวมถึง GCN Plus ด้วยนะฮะ ก็สารคดีตัวนี้เนี่ย หลักๆแล้วคือเขาเล่าเรื่องของนักปั่นจักรยานคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Jack Thurston นะครับ Jack Thurston นี่เขาก็เป็น ทำหลายอย่างนะครับ เป็นทั้งนักเขียนนักจัดรายการ เป็นผู้ประกอบการด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง สิ่งที่เป็น เกี่ยวกับข้องกับเรื่องจักรยาน แล้วก็ เรื่องวัฒนธรรม แล้วก็รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับเกษตรกรรมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันหลังๆเนี่ยผมจะมาแนะนำเรื่องชีวิตของแจ็คแบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ว่ากับตัว Slow Cycling เนี่ย คือแจ็คเขาเขียนหนังสือเล่มนึงนะครับ ที่เป็นหนังสือชุดนะครับ ชื่อว่า Lost Lane นะครับ Lost Lane เนี่ยเขาเล่าเรื่อง เส้นทางสายประวัติศาสตร์ที่คนไม่ค่อยพูดถึงนักในสหราชอาณาจักร หรือว่าใน เราเรียกกันสั้นๆว่า British นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเลนเนี่ยถ้าเกิดว่าแปลเป็นไทยเนี่ย ผมคำแรกที่ผมนึกถึงอาจจะแปลคำว่าซอยนะครับ แต่ว่าเลนก็ไม่ใช่ซอยซะทีเดียวเลนเป็นเหมือนทางเดินเหมือนเส้นทางเล็กๆนะฮะ ตัว slow cycling เนี่ย เนื้อหามันเป็นอย่างนี้ครับ คือแจ็คเขาก็จะไปชวนนักปั่นจักรยานที่เป็นนักปั่นแบบขาแรงหรือว่าเป็นนักแข่งหรือเป็นคนที่ปั่นจักรยานเร็วๆส่วนมากนะฮะเขาจะชวนมาปั่นเที่ยวไอ้ทางที่เรียกว่าเลนแบบนี้กันนะครับ แล้วก็ส่วนมากมันจะเป็นทริประยะสั้นนะประมาณสัก2วัน3วันมีนอนค้างพักแรม เป็นเหมือนแบบแนว bikepacking หรือว่าเป็น bike camping เล็กๆนะฮะ ความสนุกของมันก็คือว่า ข้อแรกคือแจ็คก็จะพาไปตามเส้นทางที่เขาเขียนในหนังสือชุด Lost Lane นะครับ แล้วพอเป็นภาพมันสวยมากนะฮะ อันที่2คือพอเอานักปั่นที่ไม่ค่อยถนัดการปั่นจักรยานช้าๆเลยการปั่นแบบ ท่องเที่ยวนะฮะ ถ้าในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า cyclotourist หรือว่า cycle tourist นะฮะ ก็จะเห็นความประดักประเดิดนิดนึงว่าคนที่เคยเป็นนักปั่นหรือเป็นโปรเนี่ยพอมาปั่นจักรยานช้าๆ ปั่นเที่ยว ชมนกชมไม้แบบนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไง แล้วก็เขาสนุกกับการปั่นแบบนี้ยังไงมากนะฮะ จริงๆแล้ว Lost Lane เนี่ย เป็นหนังสือที่ผมชอบมากนะแล้วก็น่าสนใจในหลายๆด้านนะครับ คืออย่างเมื่อบอกที่บอกเมื่อกี้เนี่ยว่าคำว่าเลนเนี่ยที่ถ้าเกิดว่าเราพยายามแปลเป็นไทยอาจจะแปลว่าซอย แต่ว่า เลนเนี่ยแจ็คเขาเขียนในคำนำหนังสือเขาครับว่า ถ้าในทาง ในทาง ภาคปฏิบัติหรือในทางสิ่งที่ตาเราเห็นแล้วกันนะฮะ เลนเนี่ยจะเป็นเหมือนถนนเส้นเล็กๆที่ความยาวที่ความกว้างเนี่ยไม่น่าจะเกิน4เมตรนะครับ ซึ่งความกว้างระดับนี้มันเป็นความกว้างที่รถมันไม่สามารถขับผ่านได้หรือถ้าเกิดว่าขับผ่านได้จริงๆมันก็จะแคบมากฮะ ไม่สามารถสวนกันได้แน่ๆเพราะฉะนั้นมันจะเป็นทางที่ค่อนข้างจะเหมาะเรียกว่าเป็นสวรรค์เลยของนักปั่นจักรยานนะครับเพราะว่ามันเหมาะมากที่จะเป็นเส้นทางปั่นแล้วก็รวมไปถึงเป็นทางเทรลด้วยนะฮะสามารถใช้ในการเดินหรือวิ่งก็ได้นะครับ ทีนี้ในทางประวัติศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วเลนที่ ตัวแจ็คเล่าทั้งในหนังสือแล้วก็ในหนังสารคดีเนี่ยครับ หลักๆแล้วนะมันจะแบ่งอยู่ บนพื้นฐาน3ทาง3แบบนะ แบบแรกคือเขาเรียกว่าเป็น Neolithic Trackway ครับก็คือเป็นเส้นทางเดินที่ มีมาตั้งแต่สมัยยุคหินใหม่นะครับเป็นทางที่ ก็ต้องบอกว่าถ้าในประวัติศาสตร์ในมนุษย์ ยุคหินใหม่เนี่ยไอ้ทางแบบนี้มันเป็นเหมือนทางเดินเนาะคือยุคนั้น การเดินทางเนี่ยมนุษย์ใช้การเดินเป็นหลักและการเดินทางของมนุษย์ในยุคนั้นเนี่ยไม่ใช่การเดินทางข้ามเมืองนะครับแต่มันเป็นการเดินทางในละแวก เล็กๆสั้นๆก็คือเดินทางจากที่อยู่อาศัยไปเป็นบริเวณที่ทำเกษตรกรรมหรือว่าใช้ในการ เดินทางเพื่อล่าสัตว์อะไรต่างๆก็เป็นเส้นทางเดินในชีวิตประจำวันนะฮะ กับทางแบบที่2เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโรมันโรดหรือว่าเป็นถนนในยุคกรุงโรมันนะครับก็ตรงตัวเลยครับคือจริงๆแล้วโรมันเนี่ยเป็น จะเรียกว่าเป็นชาติก็ได้นะคือเป็น ชาติที่พยายามคือมีการขยายนอกเหนือจากในพื้นที่โซนยุโรปเนี่ยเขาก็ขยายมาในบริเวณ สหราชอาณาจักรด้วยนะครับซึ่งไอทางถนนแบบนี้มันจะใหม่กว่าทาง trackway แบบเดิมนิดแบบแรกนิดนึงนะเพราะว่าก็เป็นยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะครับถนนแบบนี้ก็ใช้ทั้ง ในการเดินทางนะครับแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันด้วย กับทางแบบที่3เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Medieval Pilgrim Trail นะครับ แปลเป็นไทยเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางแสวงบุญของ โบสถ์หรือ ศาสนาคริสต์ในยุคกลางนะครับก็จริงๆแล้วทางแบบนี้มันเป็นทางที่ เรียกว่าเป็นทางที่คนศาสนิกชนใช้กันนะครับเป็นเส้นทางในการแสวงบุญในการเดินทางซึ่งถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบให้เห็นในประเทศไทยง่ายๆก็อาจจะเป็นเส้นทางที่พระใช้ในการเดินธุดงค์นะครับถ้าเกิดนี้อันนี้เปรียบเทียบในเชิงความหมายนะครับ ทางแบบนี้จริงๆแล้ว เราอาจจะสงสัยว่าทำไมทางแบบนี้ถึงยังอยู่ได้ใน สหราชอาณาจักรนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะวิสัยทัศน์ของตัวประเทศเขาที่ยังอนุรักษ์เส้นทางแบบนี้ไว้อยู่นะครับ แต่ว่าทางแบบนี้เนี่ยจะบอกว่า มีคนรู้จักเยอะไหมก็ค่อนข้างน้อยฮะเพราะว่า คือถ้าต้องบอกว่าไอ้คำว่า Lost Lane ที่แจ็คอธิบายหรือเล่าเรื่องเนี่ย ในแง่ของความเก่า หรือความสำคัญทางประวัติศาสตร์เนี่ยในแง่ของความเก่าก่อน ในความเก่าเนี่ยจริงๆแล้วว่ามันน่าจะเทียบเคียงได้กับ เส้นทางที่ อาจจะเรียกว่าเป็นเส้นทางที่ดังกว่านะครับอย่างเช่น Silk Road หรือว่าเส้นทางสายไหมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเส้นทางที่มีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับ เลนเนี่ยเหล่าแต่ทางเหล่านี้ครับจริงๆแล้วอ่ะมันก็เก่าพอๆกับเส้นทางสายไหม ในบางเส้นนะครับ แต่ว่าพอทางเหล่านี้มันค่อนข้างเล็กแล้วก็มันอาจจะเป็นเส้นที่ มนุษย์ใช้กันในการเดินทางเล็กในการเดินทางในชีวิตประจำวันมันเลยไม่ค่อยมีคนที่ พูดถึงมากนักนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันก็เป็นเหมือนเส้นทางท่องเที่ยวการอนุรักษ์สิ่งนี้ไว้เนี่ยมันมีประโยชน์ในเชิงที่ว่ามันสามารถใช้งานในทางสันทนาการได้พูดง่ายคือเป็นเส้นทางปั่นจักรยานได้เป็นเส้นทางเดินท่องเที่ยวได้เช่นเดียวกันนะครับ ความสนุกของตัว สารคดี Slow Cycling เนี่ยข้อดีหนึ่งคือมันเล่าประวัติศาสตร์ของ สหราชอาณาจักรผ่านจักรยานนะครับโดยที่ไม่ได้เครียดแล้วก็ไม่ยัดเยียดจนเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าคนเคยดูก็จะพบว่าตัวเนื้อหาเนี่ยจริงๆแล้ว แจ็คเนี่ยเขาไม่ได้แบบ มุ่งหน้ามุ่งตาแบบตั้งใจปั่นอย่างเดียวเพื่อไปตรงจุดที่เป็นจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วก็เล่าเรื่องเยอะๆแล้วก็ไปเยอะๆคือจำนวนสถานที่มันไม่ได้เยอะมากครับแต่เขาเน้นว่าในวันวันหนึ่งอ่ะเขาไม่ต้องแวะเยอะครับแต่เขาใช้วิธีว่าเอาแวะในจุดที่มันสบายมันมีเรื่องให้เล่าได้แล้วก็ พอแวะถึงจุดหนึ่งผมว่าวันหนึ่งที่แจ็คปั่นเนี่ยเจอแค่เผลอๆเจอแค่จุด2จุดเองครับที่เหลือนี่คืออ้าวพอเจอจุดนี้ปุ๊บอ้าวปั่นไปต่อเอาถึงเวลากินข้าวอ้าวกินข้าวผับซึ่งก็มีอยู่เต็มไปหมดในประเทศอังกฤษนั้นหรือในสหราชอาณาจักรนะฮะ แล้วก็ถึงเวลาปุ๊บก็แคมปิ้งกันแล้วก็อะไรก็ว่าไปซึ่งมันทำให้ตัวสารคดีเนี่ยดูสนุกดูง่ายแล้วก็ ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะ ยัดสิ่งที่เป็นความรู้มากๆใส่เราแต่ว่าพยายามที่จะบอกว่าไอ้ Lost Lane แบบเนี้ย มันสบายหูสบายตาครับมันเป็นเส้นทางที่เหมาะกับการปั่นท่องเที่ยวจริงๆแล้วก็มันกระตุ้นให้เราอยากเดินทางท่องเที่ยวด้วยจักรยานจริงๆนะครับผมดูไป3ตอนแล้วผมก็ชอบมากอยากที่จะได้ปั่นเที่ยวแบบนั้นบ้างนะครับ ทีนี้ในสถานที่ที่แจ็คแวะเนี่ยก็มีหลายที่ที่ผมชอบในการส่วนตัวนะครับมีอันนึงที่ชอบนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเขาพยายามจะเล่าเรื่อง สาธารณูปโภคที่เกี่ยวข้องกับน้ำ ในสหราชอาณาจักรนะครับ มีตัวอย่างอันนึงก็คือ เขาพาไปเห็นสิ่งที่เรียกว่า water lock นะฮะคือต้องเล่าย้อนก่อนว่า ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับประเทศที่อยู่ในบริเวณเนี้ยฮะในย่านอังกฤษเนี่ย เป็นแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญมากกับตัวอุตสาหกรรมนะครับโดยเฉพาะถ่านหินหรือแร่ธาตุต่างๆนะครับ แล้ว ในหลายๆจุดทั่วประเทศหรือในทั่วดินแดนแถบนี้ก็จะเป็นเหมือนทำเป็นโรงถ่านหินบ้างเป็นเหมืองบ้างแล้วเวลาที่เขาผลิตตัววัตถุดิบออกมาได้เนี่ยเขาก็ต้องหาทางขนส่งออกไปนะครับซึ่งการขนส่งที่ยุคนั้นนิยมใช้มากเนี่ยคือขนส่งทางน้ำขนใส่เรือแล้วก็ แล่นเรือผ่านไปทีนี้ไอ้การขนส่งทางเรือเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะตรงบริเวณท่าเรือเท่านั้นนะครับอย่างที่เราชอบได้ยินกันว่าเมืองที่ เกิดขึ้นในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยส่วนมากมันจะมีความสำคัญในเชิงว่าเป็นเมืองท่ามีความน่าสนใจหลายด้านแต่ว่า ใน บริเวณนี้จริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายแห่งที่เป็นเมืองที่เป็นแหล่งผลิตเหมือนกันแต่ว่า เส้นทางน้ำที่เขาใช้ขนส่งไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นทะเลครับคือพูดง่ายๆคือเขาแล่นผ่านคลองทีนี้ไอ้การที่จะขนส่งสินค้า บนเรือและแล่นผ่านคลองหรือทางสายเล็กๆไปจนเป้าหมายได้เนี่ยถึงจุดหมายได้เนี่ยมันบางทีมันไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นะครับ Water Lock เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ทำให้เรือเนี่ยสามารถแล่นผ่านเนินได้นะครับคือ ในบ้านเราเราอาจจะคุ้นเคยว่า บริเวณที่เป็นแม่น้ำลำคลองเนี่ยส่วนมากจะเป็นทางลาบแต่ว่าในสหราชอาณาจักรเนี่ยบางทีมันจะมีบางจุดที่เหมือนเป็นเหมือนเนินนะครับพูดง่ายๆซึ่งในการที่จะเอาเรือแล่นผ่านเนินเนี่ยฟังยังไงมันก็ดู ผิดธรรมชาติไปหมดนะฮะแต่ว่า ไอ้ water lock เนี่ยมันเป็นระบบที่เขาจะสร้าง เหมือนเขาจะสร้างอ่างเก็บน้ำเล็กๆนะครับแล้วก็ทำเป็น ประตูเก็บกักน้ำนะครับทำถี่ๆอย่างเงี้ยครับแล้ววิธีการก็คือว่าเขาค่อยๆเพิ่มลดระดับน้ำเนี่ยให้เป็นจังหวะ คือพูดง่ายๆคือเวลาเรือแล่นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาพอมาถึงที่ประตูน้ำนี้เขาก็จะพยายามที่จะเพิ่ม ระดับน้ำใน อ่างเก็บน้ำเนี่ยทำให้เรือมันสูงขึ้นกว่า พื้นที่ที่อยู่ต่อไปเพื่อให้พอเปิดประตูน้ำปุ๊บเนี่ยเรือสามารถแล่นผ่านไปได้นะครับ ไอ้ระบบแบบเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นนวัตกรรมที่สำคัญมากในยุคนั้นนะครับและที่สำคัญคือเวลาที่เราจะขนส่งสินค้าผ่านทางเรือเนี่ยบางทีมันต้องแล่นทางนี้เท่านั้นเพราะว่ามันไม่มีเส้นทางอื่นนะครับถนนก็ยังไม่ได้พัฒนาไปขนาดนั้นรถก็ยังไม่มีเรือเป็นสิ่งที่เป็นการขนส่งที่ เราใช้ชีวิตผูกติดกับธรรมชาติแล้วไปก็เป็นสิ่งที่เป็นนวัตกรรมในยุคนั้นนะครับซึ่งไอ้ระบบสาธารณูปโภคทางน้ำเนี่ยที่ประเทศนี้มีเนี่ยหรือดินแดนแถบนี้มีเนี่ยมันน่าสนใจในทั้งในทางประวัติศาสตร์ด้วยแล้วก็ การที่เราปั่นจักรยานไปตามเลนต่างๆถนนเส้นเล็กๆเหล่านี้มันทำให้เราได้เจอได้เห็นสิ่งนี้ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเรื่องมันสนุกมากขึ้นนะครับ หรือมีอยู่ตอนนึงแจ็คก็พาไปจริงๆแล้วมีหลายตอนเลยฮะที่แจ็คพาไปดูโบสถ์หรือวิหารเก่านะครับในยุคกลาง ซึ่ง มันมีอยู่ที่หนึ่งซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ที่จะไปอยู่ประมาณตอน2นะครับคือมันจะเป็นโบสถ์ที่มีความเก่าแก่มากแต่ว่าในบริเวณใกล้ๆนั้นนะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งนะครับ แจ็คก็บอกว่าคือไอ้โบสถ์เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เก่ามากนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณลองดูไปรอบๆมันมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งซึ่งไอ้ความเก่าแก่ของต้นไม้ต้นเนี้ยถ้าจะเก่าพอๆกับตัวโบสถ์นี่เลยเพราะว่า ถ้าในเชิงของจิตวิญญาณที่พึ่งทางใจหรือที่พึ่งทางจิตวิญญาณในของคนสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะเป็นเรื่องศาสนาแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปมากกว่านั้นก่อนที่จะมีตัวโบสถ์หรือวิหารนี้ครับ คนก็มักจะใช้พื้นที่บริเวณใต้ต้นไม้ในการประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่างซึ่งการได้เห็นทั้งต้นไม้แล้วก็ตัวโบสถ์หรือวิหารอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันเป็นเหมือนจุดที่มันบอกเล่าการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจได้นะครับเช่นเดียวกันการปั่นจักรยานบนเลนเหล่านี้แหละมันทำให้เราได้พบเห็นสิ่งนี้นะครับในจุดที่ การเดินทางแบบอื่นเนี่ยอาจจะมองข้ามไปอาจจะทำให้เรามองข้ามไปได้นะครับ เวลาเราพูดถึงการอนุรักษ์สิ่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เนี่ย บางทีเราอาจจะนึกถึงการอนุรักษ์สิ่งก่อสร้างเช่นวัดวังบ้านเรือนต่างๆนะครับหรืออาจจะเป็นสิ่งของก็ได้นะฮะ แต่ว่าการอนุรักษ์เส้นทางเนี่ยส่วนมากเราไม่ค่อยพูดถึงกันนะครับพูดง่ายๆคือ ถ้าเราลองยกตัวอย่างเส้นทางหรือถนนที่มีความเก่าแก่ในประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วมีนะครับแต่ว่า อาจจะไม่ใช่สิ่งแรกที่เราคิดถึงนะครับเราอาจจะคิดถึงตัววัดก่อนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรามีเยอะแล้วก็ค่อนข้างโดดเด่นมากกว่า ทีนี้ไอการที่เราอนุรักษ์เส้นทางเหล่านี้เนี่ย ข้อดีของมันคือมันเป็นสิ่งที่เก่าแก่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และเราสามารถใช้งานมันได้ครับคือพูดง่ายๆคือเราสามารถปั่นจักรยานบนเส้นทางนี้ได้ครับพูดง่ายๆซึ่งมันก็เป็นการอนุรักษ์ในรูปแบบหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งใช้มันเนี่ยเรา แสดงว่าเราเห็นความสำคัญของมันมันมีคุณค่ากับเมืองกับผู้คนแม้ว่าเวลาจะเปลี่ยนแปลงผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามนะครับ ทีนี้พอเรา มองย้อนกลับมาบ้านเรานะครับคือเห็นเขาปั่นจักรยานแบบนี้เราก็อดไม่ได้ครับที่จะคิดถึงบ้านเรา ผมก็ยืนยันว่าถ้าในแง่ของวัฒนธรรมนี่เราไม่แพ้ใครเลยนะครับในแง่ของประวัติศาสตร์ต่างๆแต่ว่าไอ้เส้นทางแบบนี้เส้นทางสายประวัติศาสตร์เราเนี่ยอย่างที่บอกจริงๆแล้วเรามี แต่ว่ามันน้อยลงเรื่อยๆครับ ประเทศเราอาจจะมีความ มีโรคมีความ <laughs> อาจจะเรียกว่าเป็นโรคจิตเล็กๆเหมือนกันนะครับคือเวลาที่เราเห็นถนนเนี่ยเวลารัฐเห็นถนนเนี่ยถ้าเป็นทางเล็กๆเนี่ยเขาจะชอบขยายให้มันใหญ่ขึ้นถามว่าทำไมถึงทำให้ใหญ่ขึ้น ผมว่าแง่นึงเนี่ยมันเหมือนเราพยายามคิดว่าถ้าเกิดว่าคนจะเดินทางบนเส้นทางเหล่านี้เนี่ย คนต้องมีรถ หรือคนต้องมีมอเตอร์ไซค์หรือมีอะไรก็ตามที่มันเป็นพาหนะที่เป็นรถหรือเป็นมอเตอร์หรือเป็นออโต้นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะทำให้รถมันแล่นผ่านทางเล็กๆแบบนี้คุณก็ต้องขยายมัน พอเราไปปรับเปลี่ยนและไปขยายมันบางทีการทุบและสร้างใหม่มันจะง่ายกว่ามันก็เลยทำให้ทางเล็กๆเหล่านี้มันยิ่งหายไปมากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือแม้แต่ ถนนทางหลวงที่มีอยู่แล้วก็ตามในตอนนี้เนี่ย เราก็จะชอบเห็นว่าบางทีมันก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นหรือบางทีก็มีโครงการ สะพานเชื่อมจากหลายๆที่คือเชื่อมทางหลวงกันนะเป็นโครงการระดับใหญ่ ไอโครงการระดับเนี้ยบางทีมันก็ทำลายทางย่อยแบบนี้ไปโดยไม่รู้ตัวเช่นเดียวกันนะครับทางนี้จริงแล้วเราอาจจะปล่อยมันไว้ก็ได้ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายทางเหมือนกันที่จริงๆก็ยังอยู่ในตอนนี้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีคนบันทึกไว้ในประเทศไทยไม่ค่อยมีคนรู้พูดง่ายๆนะครับ ผมคิดว่า ในบ้านเราเนี่ยไอ้เส้นทางแบบนี้จริงๆแล้วมัน ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันแล้วมีความคล้ายกันด้วยนะครับเพราะว่า เวลาเราพูดถึงเส้นทางปั่นจักรยานเนี่ยก็ผมก็เคยได้รับคำแนะนำจาก นักปั่นทัวริงหลายคนว่าถ้าจะเลือกเส้นทางปั่นจักรยานทางไกลเนี่ยให้พยายามเลือกทางปั่นที่อยู่ใกล้แม่น้ำเพราะว่าทางแบบนี้ส่วนมากจะค่อนข้างเรียบ แล้วก็ไปถนนสายรองรถน้อยนะครับแปลว่าเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านชอบใช้กันนะครับซึ่งก็จริงนะฮะหลายๆเส้นนี่ก็จริงมากคือพอใกล้แหล่งน้ำปุ๊บก็ปั่นสบายทันทีนะครับ ผมเคยคุยกับคุณปานรันวศรีนะครับก็เป็นนักปั่นรุ่นพี่คนหนึ่งที่ผมชื่นชอบแล้วก็เคยสัมภาษณ์ด้วยในตอนที่ พูดถึงหนังสือหลังอานของคุณบิลาสันกาลาคีรีนะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วไอ้ถนนเส้นเหล่านี้ถนนสายรองเนี่ยมันจะช่วยให้คนปั่นจักรยานโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยสามารถออกไปปั่นจักรยานนอกเมืองแล้วก็กลับมาได้อย่างปลอดภัยเพราะว่าจากถนนที่มันมีรถเยอะๆในเมืองเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็ต้องหาทางหาเส้นที่มันอาจจะเป็นเส้นรองๆเพื่อหาเป็นทางลัดนะครับพูดง่ายๆค่อยๆลัดเลาะกันไปแล้วก็ค่อยไปเจอกับถนนที่มันค่อนข้างจะมีรถน้อยหน่อยแล้วเราก็จะสามารถปั่นไปได้ แต่ไอ้ทางเล็กๆแบบนี้ไอ้ทางรองแบบนี้ มันค่อยๆน้อยลงน้อยลงทุกทีเพราะว่าการพัฒนาสาธารณูปโภคหรือว่า สิ่งก่อสร้างในบ้านเราเนี่ยมันขยายมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วการขยายมันก็ยิ่งทำลายเส้นรองอันนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางทีเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยไม่ค่อยเห็นความสำคัญของ สิ่งเก่าแก่หรือว่าสิ่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เนี่ย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า เราไม่มีคนเล่าเรื่องครับ ไม่มีคนเล่าว่าไอ้สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยที่คุณว่าเห็นว่ามันเก่าเนี่ยมันสำคัญอย่างไรหรือมันมีคุณค่าอย่างไรกับโลกมีคุณค่าอย่างไรกับคนกับเมืองและทำไมเราต้องเก็บมันไว้ด้วยนะครับ คือมันอาจจะมีความสำคัญแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคนมาบอกเราว่าเฮ้ยมันสำคัญนะมันสำคัญมันสำคัญแบบนี้แบบนี้นะ เราก็อาจจะถูกเราก็อาจจะทำลายมันไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ประวัติศาสตร์สอนเราว่าสิ่งที่ดูธรรมดาวันนี้มันอาจจะมีความสำคัญมากขึ้นในอนาคตเมื่อเวลาผ่านไปก็ได้นะครับ หลักฐานหนึ่งที่ผมคิดว่าใกล้ตัวมากๆและคุณก็สามารถ พิสูจน์สิ่งนี้ได้นะครับก็คือการลองเขียนบันทึกดูครับเขียนไดอารี่นี่แหละครับพูดง่ายๆลองเอาสมุดมาบันทึกสิ่งที่คุณพบเห็นในวันนี้ พอผ่านไปวันพรุ่งนี้สิ่งที่คุณเขียนไปมันก็จะกลายเป็นอดีต เมื่อคุณย้อนกลับมาอ่านดู ผ่านไป1เดือน คุณรู้สึกแบบหนึ่ง ผ่านไป1ปี10ปีกลับมาดูบันทึกตัวนี้มันอาจจะมีความสำคัญอะไรบางอย่างมันอาจจะสอนคุณอะไรบางอย่าง กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีต เมื่อเราเอากลับมาอ่านเราอาจจะค้นพบอะไรบางอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะว่า คุณประโยชน์หนึ่งของประวัติศาสตร์คือมันสอนให้เรารู้ว่าเราควรจะต้องทำตัวอย่างไรหรือใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรในอนาคตประวัติศาสตร์เป็นบทเรียนที่ย้อนกลับมาสอนตัวเราได้นะครับถ้าเกิดว่า เรายิ่งอนุรักษ์มันไว้เนี่ยมันไม่มีข้อเสียเลยครับมันมีแต่ข้อดีมันทำให้เรารู้ว่า อดีตของเราเป็นอย่างไรปัจจุบันของเราควรจะเป็นอย่างไรและอนาคตควรจะเดินทางไปอย่างไร วันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟัง New Bike Day ทุกคนมากเลยนะครับแล้วพบกันในอาทิตย์หน้าต่อไปครับ สวัสดีครับ
New Bike Day Podcast เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน โดยเอี่ยวศิวภาคเจียนวนาลี